ตอนนี้รอคิว ซื้อตั๋วขากลับ จากพระรามเก้าไปสุขุมวิท มาวันนี้ได้นะครับ สอง นี่ หลังจากที่ผ่านมาแล้ว ด้วยตั๋วนี้ตั๋วนี้ต้องไป ไปคืน ตอนออกอีกทีหนึ่งตอนนี้เรากำลังลงมารอรถไฟ นี้ก็รอไปทางเส้นทางสุขุมวิทนะครับ ที่พื้นเขาจะมีลูกศร ลูกศรเฉียงนี่จะเป็นลูกศรที่ผู้โดยสาร ที่จะขึ้นขบวนรถไฟนะ จะเห็นลูกศรเฉียงกับตรงตรงนี้จะเป็นคนที่ลงมาจาก รถไฟเฉียงนี่จะเป็นผู้โดยสารที่จะขึ้นรถไฟนะครับ นี่นะครับที่เรากำลังจะไปคือไปสุขุมวิท รถไฟมาแล้วครับ เราจะเห็นว่ามีผู้โดยสารเดินลงมา แล้วเราก็จะเดินขึ้นไป
สถานีสุขุมวิท สุขุมวิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุขุมวิท Station. Please mind the gap.
นี้มาถึง ขึ้นมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดินตามเข้าไปทางนู้น คนที่ออกเยอะ ก็ออกทางออกสองสาม ตอนคืนนี่ หยอด คืนไปแล้ว บี ที เอส อโศกก็คือทางออกที่สาม เราก็จะขึ้น ขึ้นบันไดเลื่อนไปต่อ บี ที เอส นะครับ ขึ้นแล้วครับ ถ้าไฟหลีกชั้น ครับเดี๋ยวจะเห็นสัญลักษณ์ของ บี ที เอส อยู่ข้างหน้านะ ก็คือสถานีอโศกนั่นเอง เราก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วกับ เจ้าหน้าที่นะครับที่ช่องเบอร์หนึ่ง เป็นวิธีที่ง่ายนะครับกับการซื้อตั๋วนะครับ ซื้อกับเจ้าหน้าที่บอกเขาเลยว่า อย่างเมื่อกี้เรามาจากเคหะเดี๋ยวเราก็จะ ซื้อกลับไปเคหะสองใบนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อจากตู้ครับ เมื่อกี้ไม่สะดวก ซื้อกับเจ้าหน้าที่ เราก็จ่ายไปหนึ่งร้อยบาท นะครับ เขาก็จะ ช่องสาม นี่ครับ แตะนะครับเข้า เดี๋ยวตอนคืนสอง นี้กลับนะครับมุ่งหน้าเคหะ ครับที่สถานีอโศกตอนนี้ ทางผ่านขากลับนะครับ ให้ดู Terminal Twenty One ในยามค่ำคืนครับ อยู่ติดกับสถานี รถไฟฟ้า BTS อโศก รถไฟมาแล้วนะครับแต่ไม่แน่ใจจะขึ้นได้เปล่า คนเยอะมาก เป็นเพราะว่า ก็เลยหนาแน่นนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่
นี่ให้ดู บรรยากาศของสถานีเคหะครับตอนนี้สี่ทุ่มกว่าๆและอันนี้ขบวนที่ผมมาจาก อโศก ตอนนี้เราก็จะ บรรยากาศด้านล่างนะครับมันก็จะมีรถมาคอยบริการ เอารถประจำทางสายสามหกแล้วก็ แท็กซี่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับถ้ามาที่นี่ ค่ำมืดยังไงก็มีรถตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ บรรยากาศสถานีตอนนี้ก็เงียบ อันนี้ตั๋ว นี่ตั๋วขาออกอันนี้ก็คือต้อง สอดคืน เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ลานจอดรถนะครับทางออกที่สอง ก็เดินมาครับตรงนี้ครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแล ความสงบ ให้กับประชาชนนะครับตามเวลาประมาณสี่ทุ่มเขาก็จะมา มีด่าน อยู่ตรงเลยสถานีเคหะไปหน่อยนึง พอลงลิฟต์ครับ นี้ชั้นสองก็กด ลิฟต์มาแล้ว เข้ามาครับ ก็ไปกดเป็นชั้น G นะแล้วปิดประตู เดี๋ยวเราก็จะออกด้านนี้ครับ ขึ้นอีกด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่ง เนี่ยก็ลงมาแล้ว นี่ก็มาดูกันครับตอนนี้เหลือรถอยู่ยี่สิบหกคัน นะครับ ลานจอดก็เปิดบริการ ตีห้าถึงตีหนึ่ง ทุกวัน มีรถเพิ่งจะออกมาครับก็ ปิด คลิปเที่ยววันนี้